สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เมียลาคลอด 2 เดือนเตรียมตัวกลับมาทำงาน เปิดห้องมาคาหนังคาเขาคนแห่ดูกว่า 6 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้โพสต์คลิป หลังตนเองนั้นลาคลอด 2 เดือน เตรียมตัวจะกลับไปทำงาน แต่พอกลับไปที่ห้องเช่าที่อยู่กลับต้องใจสลาย เพราะสามีอยู่กับผู้หญิงคนอื่น นั่งกินข้าวกันหน้าตาเฉย ซึ่งคลิปดังกล่าวคนแห่ดูกว่า 6 ล้านคนเลยทีเดียว โดยในคลิปดังกล่าวเป็นภาพที่สามีของเธอกำลังนั่งกินข้าวกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ภายในห้องของเธอ ก่อนที่ผู้ชายจะหันมาเห็นและลุกขึ้นมาหาเธอ ส่วนหญิงอีกคนที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ก็ได้หันหน้าหนี นอกจากนี้เจ้าของคลิปยังได้แสดงความคิดเห็นด้วยว่า หนูตกใจพูดอะไรไม่ออก และพูดว่าพามาอยู่เลยเนาะ ในหัวประมาณว่าหนูยังไม่ได้ไป ของอะไรอยู่เต็มห้อง พาคนอื่นมาอยู่แล้ว โดยเจ้าของโพสต์ได้ระบุข้อความว่าลาคลอด 2 เดือนเตรียมตัวกลับมาทำงาน กลับห้องมาเจอกับผู้หญิงที่ห้องของเรา ใจทำด้วยอะไร แฮชแท็กเจ็บครั้งสุดท้าย แฮชแท็กแค่นี้พอได้ไหม ซึ่งหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิเช่น ยังกินข้าวต่อเลย อีกท่านบอกว่านางนั่นกะบ่ธรรมดา อีกท่านบอกว่าส่งฉันไปเดี๋ยวนี้ อีกท่านบอกว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ อีกท่านบอกว่าถึงเวลาใช้ทะเบียนสมรสให้เป็นประโยชน์ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อีกท่านบอกว่าป๊าดหลับตาสั่งใส่พร้อม อีกท่านบอกว่าเสียงหายใจเสียงความอดกลั้น ได้ยินแล้วเจ็บปวดสุดๆค่ะ สู้ๆนะคะ อีกท่านบอกว่าพี่เจ้าของช่องหน้าตาสวยมากนะ หาใหม่ดีกว่าเดิมแน่นอน สู้ๆนะ อีกท่านบอกว่าโหนี่ดูวนสามรอบเลย พยายามหาสีหน้าตกใจหรือรู้สึกผิดของคนในคลิปอยู่ แต่แบบโหไม่เจอเป็นต้น อย่างไรก็ตามต้องนับถือความใจเย็นของฝั่งภรรยาเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปต่อมาเจ้าของโพสต์ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ตอนนี้ได้ตัดสินใจเลิกขาดแล้วนั่นเองครับ อย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ